สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้อากาศหนาวๆ เย็นๆ จักหน่อยนะครับพี่น้อง มาพาพี่น้องมากินลาบก้อยพี่น้องเอ้ยนะครับ มื้อนี้ใส่เครื่องในหลายๆ นะครับ แกล้มกับผักสะเดาขมๆ นะครับ ยอดสะเดาขมๆ แล้วก็ยอดตุ่มฝรั่ง แล้วก็มีกะหล่ำนำ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง โอ้ ต้องปิดกล่องข้าวนำล่ะ อากาศเย็นพอดีว่าซั่นว่า อากาศหนาวเลยล่ะ <laughs> 9 องศาพี่น้องเอ้ย 9 องศานะครับ วันนี้หนองบัวลำภู มา มา แม่ค้าเอาตับให้หลายๆ สะเดา หูดใส่จั่งซี้เลย แซ่บ ขมอำลำ เนื้อใหม่ๆ สดๆ นะครับ แซ่บ พี่น้อง หมามากวนละ ไปไป แพนด้ามากวนพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ แซ่บ กินยามใดก็แซ่บ ออนซอนสะเดา อากาศหนาวลมก็แฮง แนวมันติดภูไหมครับ เขาเอิ้นอิหยังเกาะ ลมโตนภู ลมโตนภู แซ่บสมอยาก ได้ปลาข่อมา สิเฮ็ดปลาข่อ ปลาช่อน ต้มน้ำปลาร้าครับ แซ่บๆ เนาะ <coughs> ปลาข่ออันนาแท้ๆ กินผักอยู่บ้านได้อย่างมั่นใจครับ คันซื้อนำบ้านเฮานี่ ปลอดสาร ผู้เฒ่าไทบ้านปลูกเอง มื้อนี้เน้นสะเดานะครับ ก็เลยบ่เอาผักหลาย แซ่บ 30 กีบ กินยามใดก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ แดงจึ่งขึ่ง พี่น้องทางหมู่เจ้า หนาวคือกันบ่ จักองศา อยู่นี่หนองบัวลำภูมันคือหนาวคักแท้ 9 องศาบัดนี้แหม เว้ย พู้นน่ะลมพร้อมเดะครับ บ้านผมก็ส่ำติดภูล่ะ ท้ายบ้านก็เป็นภูเขาละ งามงาม บ่ได้พาไปเบิ่งโดนละ อิ่มครับบัดนี้ แซ่บคือเก่าล่ะครับ 120 บาท กินก็บ่เบิด บ่แม่นว่าประหยัดประหยังเดะครับ แต่มันอิ่ม บางทีอิ่มเราก็บ่ฝืนเนาะ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ